สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ฉันทิกาค่ะ
อาจารย์ราวิวันค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับกล่องปริศนากล่องนี้ค่ะ
ชื่อว่าชุดเพาะปลาคิลลี่ฟิช
อ่า
สำเร็จรูป
เมื่ออาจารย์แกะกล่องออกมาแล้วนะคะ อาจารย์เจออุปกรณ์มากมายเลยค่ะ ที่อยู่ตรงหน้านี้ ของที่อยู่ในนี้ค่ะ
ไม่มีปลาเลย
อ่า
แล้วก็ไม่มีมาม่าด้วย
อุ้ย อ้าวแล้วจะเป็นปลามาม่าได้ยังอ่ะ
อ่าแล้ว เออ
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ จะเกิดเป็นปลา
หรือเป็นมาม่า
เอา <laughs> ได้อย่างไรอ่ะไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ การที่จะ ทำให้เกิดปลา
เขาบอกว่าในนี้ค่ะ ที่เป็นดิน มีไข่ปลาอยู่ประมาณยี่สิบ
อื ม
ฟองค่ะ
น่าสนใจมากอาจารย์รวิวรรณเพราะไข่ปลาเนี้ย
ขอแอบดูก่อนนะคะ
ไม่ได้อยู่ในน้ำด้วย ในนี้ไม่มีน้ำนะนี่แห้งมาก
อ่า
แต่ทำไม ปลาถึงยังมีชีวิตรอดอยู่ได้เนาะ
อ่าใช่ อ่าถ้าอย่างนั้นเราลองทำตามวิธีของเขาก่อนค่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ดินลงไป
อ่ะใส่ดินลงไปในกล่องนะคะ
ในกล่องนะคะอ่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่น้ำเย็นค่ะ อุณหภูมิประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะคะ ใส่ลงไป
อืม
อ่ะลองก่อนนะคะ
ใส่ให้น้ำนะคะ มีความสูงประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วเนาะ ได้แล
ได้แล้วค่ะลำดับต่อไปเขาบอกว่าให้เราคน
้ว คนใช้ช้อนอันนี้นะคน
ประมาณ ค่ะ สามถึงห้า นาทีค่ะ อ้าวลองสังเกต
อ่ะคนเลย
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้สักกี่ตัว ตอนนี้เราก็คนมาประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองสังเกตว่าจะเกิดมาเป็น
อืม ลูกปลา
ลูกปลาจริงๆหรือเปล่า ความน่าจะเป็นไปได้ อาจารย์สันติกาว่า ปลามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ไหมคะ
คิดว่าถ้าเป็นปลาโดยทั่วไปนะอาจารย์รวิวรรณไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะอะไรคะ
อ้าว ก็ปลาก็ต้องอยู่ในน้ำสิคะอาจารย์สันติกา
ใช่ไหมเออแต่นี้ ในถ้วยเนี่ยไม่มีน้ำเลยสักนิดเดียว
อ่านั่นสิ
อ่าปลามันจะอยู่รอดได้ยังไง ที่มาของปลา killifish นะคะ โดยเฉพาะที่อยู่ในกล่องนี้นะ เขาบอกว่าเป็นปลาสายพันธุ์แอฟริกา ซึ่งปลาพวกนี้มันจะเป็นปลาที่อยู่ในแหล่งน้ำ
อื
เล็กๆอืม
ม
พอมันเป็นแหล่งน้ำเล็กๆเนี่ยอาจารย์รวิวรรณ ให้อาจารย์รวิวรรณเดาว่าหน้าแล้งมันจะเป็นยังไง
ก็น่าจะแห้งแล้งมากจนไม่มีน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่น้ำมันก็ค่อยๆแห้งลงไป มันก็จะเอาตัวรอดโดยการพ่อแม่ปลาก็จะผสมพันธุ์ในช่วงก่อนที่จะถึงหน้าแล้ง
แล้ง
แล้วก็ไข่ปลา ทิ้งเอาไว้ในดิน ไข่ปลาเนี่ยมันจะต้องอาศัยการบ่ม แต่พ่อแม่ปลาเนี่ยพอถึงเวลาหน้าแล้งพ่อแม่ปลาก็จะตาย
อ๋อเพราะว่ามันไม่มีน้ำปลาที่มีชีวิตแล้วก็จะตายไปเห่ลือไว้แต่
ตุย ใช่ ใช แต่ไข่
ไข่ปลาที่อยู่ในดิน
ในดิน ตัวฝนเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นไข่ที่อยู่ในดินเหล่านั้นน่ะให้ฟักออกมาเป็นตัว ก็เหมือนกับการที่เราเทน้ำ
อ๋อ
เย็นลงไป การคนของเรามันก็เป็นการกระตุ้นไข่ก็จะ
อื ม
ฟักออกมาเป็นลูกปลาใช่
อ๋อแบบนี้นี่เองทำให้ปลาชนิดเนี้ยไม่สูญพันธุ์ไปจาก
ใช่
โลกของเราอ๋อ
ใช่ ในบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยน่าสงสารจังเลยพ่อแม่ปลาต้องเสียชีวิตหลังจากวางไข่
อื
แต่จริงๆมันจะเป็นตามอายุไข่อาจารย์รวิวรรณเพราะปลาชนิดนี้อายุไข่มันก็จะประมาณ
ม อืม
ห้าถึงหก เดือนอยู่แล้ว
พอหน้าฝนปุ๊บฟักเป็นไข่ใช้เวลาการเติบโตเจริญเป็นตัวเต็มวัยอีกเดือนสองเดือน มีชีวิตอยู่อีกประมาณห้าถึงหกเดือน แล้วก็ไข่แล้วก็จะเข้าสู่หน้าแล้งพอดี
อาจารย์ฉันทิกาคะแล้วถ้าเราอยากที่จะเลี้ยงตามแบบนี้เราควรที่จะดูแลเลี้ยงดูปลาชนิดนี้อย่างไงคะ
หนึ่งเลยนะคะ ปลาเนี่ยอยู่อาศัยอยู่ในน้ำเนาะอาจารย์รวิวรรณดังนั้นน้ำที่เรานำมาเลี้ยงปลามันก็จะต้องเป็นน้ำที่สะอาด
อืม คะเราสามารถใช้น้ำประปา ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะ เราใช้น้ำประปาเลี้ยงเลี้ยงปลาไม่ได้เพราะว่าน้ำประปาเนี่ยมันมีคลอรีนอยู่เป็นส่วนผสม
อืม อื ม
คลอรีนเนี่ยเป็นตัวเหมือนฆ่าเชื้อเนาะ ซึ่ง พอนำไปเลี้ยงปลาเนี่ยปลา อาจจะทำให้ปลาได้รับสารเคมีเยอะเกินไปแล้วก็ไม่สบาย
ก็จะ
แล้วก็อาจจะ เสียชีวิตใช่
เสียชีวิต
แล้วก็อาจจะต้องนำน้ำประปาเนี่ยไปตั้งทิ้งไว้ก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง คืน เพื่อให้ตัวคลอรีนที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันระเหยออกไปให้หมด
อืม
แล้วค่อยน้ำนำน้ำอันนั้นอะมาเลี้ยงปลา
หรือว่าเราก็อาจจะใช้น้ำดื่ม
อืม
ที่เราใช้สำหรับดื่มก็ได้
อย่างอยู่ในตู้แบบนี้ค่ะอาจารย์รวิวรรณ ปลาเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ ตัว ตอนนี้เขายังเป็นลูกปลาตัวเล็กๆอยู่เนาะ ก็ยังมีที่สำหรับให้เขาว่ายน้ำ แต่ ถ้าเขาตัวใหญ่ขึ้น ปลาชนิดเนี้ยใหญ่ขึ้นได้ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ขนาด หนึ่งถึงสองนิ้ว
อืม
ถ้ามีอยู่ ยี่สิบ ตัวในกล่องนี้
อืมก็อาจจะเบียดกัน
ใช่ เบียดกันด้วยแออัดด้วย
อืม
แล้วก็ปลาเนี่ยพอถ่ายของเสียออกมา
อืม
ก็จะทำให้น้ำอ่ะเสีย
เน่าเสียอืม
ยิ่งกล่องเล็กด้วย น้ำก็จะยิ่งเสียเร็วขึ้น เราก็อาจจะต้องเพิ่มขนาดกล่อง
อืม
เพิ่มขนาดบ้านให้เขาให้ใหญ่ขึ้น
เพื่อให้สอดคล้องกับตัวแล้วก็จำนวนของเขาใช่ไหม
ใช่แล้วก็หมั่นเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ
อืม
ถ้าเป็นลูกปลานะคะ ที่เพิ่งเกิดมาเนี่ย เขาก็จะมีมาให้ในกล่องแล้ว ก็คือเป็นอาร์ทีเมียอบแห้ง อันนี้ก็คือเราจะให้ลูกปลาวันละสองครั้ง ซึ่งปริมาณที่ให้เนี่ย
อืม
มันก็ควรจะสัมพันธ์กับจำนวนปลาด้วยนะรวิวัน เพราะว่าถ้าเราให้เยอะเกินไปอาหารพวกเนี้ย พออยู่ในน้ำมันก็จะทำให้น้ำอ่ะ
น้ำเสียใช่ไหม
เน่าใช่ เน่าเสีย แต่พอปลาของเราเนี่ยโตขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องปรับเปลี่ยนอาหารให้เหมาะสม กับปลาที่โตขึ้น
อืม
ก็อาจจะเป็นไรนางฟ้า เป็นหนอนแดง หรือก็อาจจะเป็นอาหารสำเร็จรูปก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม
ใช่
ก็คือเราต้องดูให้เหมาะสมกับช่วงวัยของสัตว์ชนิดนั้นๆด้วย
ใช่
ค่ะสำหรับนักเรียนนะคะที่อยากจะทดลองเลี้ยงปลาแบบอาจารย์นะคะนักเรียนก็จะต้องเลี้ยงและวางแผนในอนาคตด้วยเพราะว่าการที่เราเนี่ย ซื้อมาแล้วมาลองให้มันฟักตัวเป็นลูกปลา
อืม
มันก็อาจจะยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ เราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุด จนกว่าเขาจะหมดอายุขัยของเขาไปเนาะอาจารย์รวิวรรณ
ใช่ ใช่
ซึ่งไม่ใช่แค่ปลาอย่างเดียวนะเนาะอาจารย์รวิวรรณ สัตว์เลี้ยงทุกประเภทเลยนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงศึกษาก่อนว่า
อืม
สภาพบ้านเราเหมาะไหม
อืมเลี้ยงได้ไหมเราก็ต้องหาจัดหาที่อยู่ให้มัน
เออได้ไหม เหมาะสมเนาะอืม
ใช่ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกเลี้ยงสัตว์ชนิดต่าง
ใช่ ค่ะ
ๆสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์รวิวรรณค่ะ
อาจารย์สันนิกาค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ